ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะงานแต่ง
เตรียมตัวยัง
ไปถึงไหนแล้วจริงๆก็ขยับขึ้นมานิดนึงคราวที่แล้วที่บอกไปก็จะประมาณ
อ่า
10-20% ตอนนี้ประมาณสักเกือบ 40% แต่มันก็ยังเป็นในเชิงว่าแบบ
อ่า
เหมือนเราคิดเป็นไอเดียนะเราสเก็ตกันขึ้นมาแต่ว่ามันยังอาจจะไม่เป็นรูปเป็นร่างมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลายๆส่วนก็ต้องเริ่มคุยแล้วเพราะเฮ้ยเวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆครับ
เออ ภายในปีนี้ไหม
ปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอนนะ
ปีนี้แน่นอนก็ยังยืนยันวันเดิมวันที่บอกไปครับ
คู่เรามีทะเลาะกันบ้างไหมคะสำหรับเรื่องการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานแต่งอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่เหลือฮะ เต็มๆเลยล่ะไม่ใช่ทะเลาะกับแฟนอย่างเดียวนะกับพ่อแม่ก็ยังมีบางทีแบบไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนบอกว่าจริงๆงานแต่งเนี่ย ตามพ่อแม่ไปเถอะแล้วจะสบายอะไรเงี้ยเป็นงานของเขาอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเราก็พยายามหาตรงกลางครับพยายามดูว่าแบบอะไรที่เขาอยากได้อะไรที่เราอยากได้แล้วก็มาดูกันส่วนมากผมก็จะยอมนะอะไรเงี้ย
ไม่ถึงขั้นแบบงอนกันอะไรอย่างงี้นะ
ไม่รุนแรง
งอนเบาๆงอนเบาๆแต่ว่าเป็นอะไรที่เคลียร์ได้ครับไม่มีปัญหา
แต่เราก็ง้อตลอดใช่ไหมคะ
ง้อก่อนดีกว่าแหละ
อ่า
อย่ามีปัญหาเลย ครับ
โอเค
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเอ่ยที่แบบเถียงกันความเห็นไม่ตรง
อย่างตอนนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องธีมแหละความแบบลงตัวว่าแบบคือสมมติเราคิดมาทางหนึ่งอยากจะให้งานมีหน้าตาแบบเนี้ยแต่บางทีมันต้องคิดรอบๆด้านเลยครับว่าแบบสถานที่เขาจะโอเคไหมของที่จะไปใช้ทำจะเป็นยังไงอย่างตอนนี้พอผมพยายามจะตั้งว่าแบบอยากให้งานมันมีกระดาษอยากให้งานเป็นแบบ eco-friendly อะไรเงี้ย มันก็ยากตรงที่ว่าเราจะสื่อมันออกมาไงให้มันดูแล้วแบบมันโอเคไม่ดู low หรือไม่ดูแล้วแบบเฮ้ย eco มันบางคนจะรู้สึกว่าแบบทำไมเราใช้กระดาษแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยมันเป็นโจทย์ที่ต้องพยายามหาทางทำให้มันโอเคเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างคะพอบอกว่าจะแต่งงานสาวๆในประเทศอกหักหลายคน
อกหักเลยค่ะ
โอ้ยไม่ต้องอกหักแล้วครับยังรักทุกคนอยู่นะครับ
เออ
ครับก็ยังทำงานยังอยากจะแบบอยู่ในวงการอยู่แล้วก็ คือผมเชื่อว่า พอแต่งงานไปแล้วหลายๆอย่างมันก็น่าจะยังอยากพยายามคงให้มันเหมือนเดิมไว้แล้วก็ถ้ามีงานมีอะไรก็ยังทำเต็มที่ครับ
แต่เราก็ไม่คิดจะถอยเนาะจากวงการ
ไม่ห่างจากหน้าจอแน่นอน
ไม่ครับถ้ายังมีคน <laughs> จ้างให้ผมทำอยู่นะผมตามเต็มที่เลยจะทำให้มากกว่าด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ